สำหรับบททดสอบในรอบนี้นะคะก็คือบททดสอบความละเอียดและความแม่นยำหรือ Pressure Test
Pressure Test โอ้โห Pressure Test เนี่ยคือมันมีความยากมันมีรายละเอียดที่เราต้องใส่ใจโอ้ยตายแล้ว
ซึ่งหนึ่งคนที่ทำพลาดมากที่สุดจะต้องบอกลา MasterChef Kitchen นะคะ และขอเตือนไว้ก่อนเลยนะคะว่าบททดสอบของเราในวันนี้ยากมาก
กลัวอันนี้ที่สุดเลยค่ะ
การแข่งขันครั้งนี้ถือว่าสำคัญมาก พวกคุณจะต้องพิสูจน์ให้เราเห็นว่าพวกคุณสามารถที่จะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ โจทย์ที่พวกคุณจะต้องเจอในรอบนี้ไม่ได้มาจากพวกเราครับ
ฮะ ยังมีใครมาเซอร์ไพรส์ได้อีกเหรอคะ
แต่มาจากเพื่อนผม ซึ่งเขามีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก
ใครเนาะ
พบกับเพื่อนผมครับ
อุ้ย
มาร์ตินบรูโนส
อึ้งเลยครับ
ยิ่งใหญ่มากอ่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเชฟมาร์ตินบรูโนสอดีตเชฟกระทะเหล็กประเทศอังกฤษ และปัจจุบันเป็นเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
อดีตเชฟกระทะเหล็กประเทศอังกฤษด้วยแล้วก็เป็นถึงเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยมันต้องยากแน่
ๆว้าวถ้าเชฟระดับนี้มามันต้องไม่ธรรมดา
ฟังรู้เรื่องไหมก่อนที่เขาพูดเนี่ย
วันนี้เชฟบรูโนสนำเมนูอะไรมาทดสอบฝีมือผู้เข้าแข่งขันครับ
วันนี้ผมอยากให้ทุกคน using knife skills. Okay, you got that? Knife skills. Accuracy, delicacy. And if you can't do that, maybe you need to grab on.
โอ้ย
คือตั้งแต่พูดคำว่า knife skill อ่ะผมรู้สึกว่ายากนะเนี่ยเราไม่เคยเรียนเลยอ่ะ
ซึ่งโจทย์นั้นก็คือ
มันไม่ง่ายอยู่แล้วแล้วยิ่งพี่ปอกพูดไปขนาดนั้นน่ะว่ายากมาก
อะไรอ่ะ
เห็นอะไรไม่รู้ดำๆที่ห่อสาหร่าย
เห็นเมนูเราก็ยังไม่เก็บเห็นว่าเป็นสีดำๆแล้วเราต้องใช้มีดยังไงอ่ะ
อกไก่ชนิทเซลข้าวโอ๊ตและไส้กรอกคอไก่เผ็ด with a little cream whiskey sauce ข้าวโอ๊ต served กับ butter kale. Got it?
แค่ชื่อเมนูก็จำไม่ได้แล้วนะ
คือทำไม่ได้หรอกสิ่งที่เขาพูดมาดูยากมาก
ซึ่งผมถามเชฟบูโนสมาแล้วว่าเมนูที่สมบูรณ์อย่างที่เขาต้องการข้อที่หนึ่งคอไก่ขาไก่และอกไก่ต้องเลาะกระดูกออกทั้งหมดและเหลือสภาพเนื้อที่สมบูรณ์ไว้ข้อที่สองไส้กรอกคอไก่และขาไก่ยัดไส้ไส้ต้องมีปริมาณที่พอเหมาะไม่เยอะจนแตกทะลักส่วนข้อที่สามข้อสุดท้ายซอสครีมวิสกี้ต้องมีรสชาติเหมือนต้นฉบับเท่านั้น
โอ้ my god มันไม่ง่ายอย่างที่คิดจริงๆด้วย
ไม่ต้องเอาเหมือนนะแค่คล้ายยังยากเลย
ทำได้แน่เหรอวิใครจะทำได้เอ่ย
Haley Konya, H group.